เหมือนเดิมครับนี่มากับหมาคู่ใจเหมือนเดิมน้องคอนะครับคอยาวๆหน่อย สองชนิดนะครับสวัสดีครับ วันนี้บ่าวเหนือพาลุยจะพามาทำ ของเล่นของเล่นในยุคสมัยที่ผมเป็นละอ่อนอยู่ พอดีว่ามี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เป็นขอมาว่าอยากให้ผมเนี่ยอยากให้บ่าวเหนือเนี่ย ทำของเล่นในยุค ที่เป็นละอ่อนให้พอจิมเหรอ เอ๊ะเขาก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำอย่างดีเนาะที่จริงกับมีหลายอย่างนะครับของเล่นในยุคสมัยเป็นละอ่อนมีเยอะมาก ก็เลยคิดว่าเออของเล่นตามฤดูกาลหน้านี่ควรจะทำอย่าง ก็เลยคิดขึ้นได้ ว่าจะทำ อ่าของเล่นชิ้นเนี่ยให้เป็นตัวอย่างให้ดูกันว่าในฤดูกาลเนี่ยเออสมัยที่ผมเนี่ยเป็นละอ่อน เคยได้ทำเล่นกันนะครับแล้วก็ม่วนด้วย ซึ่งละอ่อนเดี๋ยวนี้ก็บ่บ่มีแผลได้มาทำกันหรอก เพราะว่าตามยุคตามสมัยครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับว่าจะทำอะไรยัง แล้วก็อุปกรณ์ก็หาได้ตามในสวนของเขานี่แหละ หาได้กันง่ายๆนี่แหละแต่ใจ ลงต้องลงมือทำหน่อยบ่ได้ซื้อได้หาแหละ ตามมาเลยครับผม เจอไอ้ ลูกของมัน ที่จะต้องเอาไป เอ่อเป็นส่วนหนึ่งในการทำ ของเล่นของตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องซี่มันลงมานะครับ ต้นสูงพอสมควร เดี๋ยวผมต้องซี่มันลงมานะครับ เป็นต้นในยังเดี๋ยวผมจะเอาลงมาเฉลยให้พอ อยู่สูงอยู่เหมือนกันเนอต้นนี้สมัยเป็นละอ่อนนี่ต้องขึ้นเอานะ นะครับสมัยเป็นละอ่อนนี่ขึ้นเอาแต่นี่เขาเท่าละเขาขึ้นมาได้ละเขาซี่เอาครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไอ้ตัวนี้ละอย่างเม็ด มันห่อเม็ดมะกอมนะครับ มะกอม มะกอมนี่เป็นมะกอมนี่มีสองสองชนิดนะครับมะกอมขี้ม้ากับมะกอมขี้จ้างนี่นี่ทำแบบนี้คือมะกอมขี้ม้า ถ้ามะกอมขี้จ้างนี่จะเม็ดใหญ่กว่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไป เอาได้ได้ลูกกระสุนละเดี๋ยวเราไปหาตัดไม้ไผ่ต่อไป เอาไม้ไผ่ ไม้ไผ่นี่ก็ต้องเรียกเรียกเรียกเออ ให้เผื่อจะไอ้เอาตัวเนี้ยเขาใส่ได้ เดี๋ยวตามไปเลยครับ โอ้อีกับ ปอละ เหมือนเดิมครับนี่หมากับหมาคู่ใจเหมือนเดิมนมสดอ่านมสดนำนาไปก่อนแล้ว นมสดนี่ชอบเขาสวนเขาโละปลานะครับ มาสวนมา ไหลนี่ต้องมีนมสดตามมาตัวเอง เดี๋ยวไปหาเอาไปหาตัดไม้ไผ่กันก่อนไม้ไผ่หรือไม้ไล่เขาเนี่ยแหละ สดได้ยังพ่อง อ๋อนี่ฝนจะตกครับ นี่ครับ เราต้องหาดูไม้ไผ่ที่มันตรงๆนะครับแล้วก็ มีคอยาวๆเห็นน้อยแล้วก็หูต้อง หูต้องใหญ่น้อยนะครับ เราต้องหาไม้ไผ่ก่อน โอ้นอนอเต็มหมดเลยครับ หน้านี่หน้านอ เราต้องเลือกดูไม้ไผ่ก่อน ไม้ไผ่เล่มงามๆ ไม้ไหลเนี่ยก็ต้องเลือกเอา คอนะครับคอยาวๆหน่อยแล้วก็คือตรงนะครับคอตรงตรงๆแล้วก็ต้องพอตัดมาต้องพอหูด้วยหูต้องต้องจับไอ้กับลูกมะกอมเขา อันนี้ผมว่าจะผมจะลองใจ ไอ้เล่มนี่พอก่อนครับ ปุ๊บนี่ตัดมา ครับ ตัดมาต้องหลิงพอหูนี่ครับ ต้องพอหูด้วย พอหูใดก็นี่ครับ ต้องกะแล้วเดี๋ยวเราต้องไปลอง ไปวัดกับมะกอมพอ นี่ นี่ครับคอคอต้องยาวเลยครับคอยาวแล้วช่วงคอเนี่ยต้องตรง เพราะว่าถ้าบัดตรงเนี่ยเขาใส่แกนเข้าไปมันจะกลับ ปึ๊บนี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปแปลงกันเลยครับ หูน่าจะได้แล้วนะนี่ นี่ครับ พอลูกมะกอมก็จะใหญ่อยู่ นี่รู้น่าจะได้ละ ครับเดี๋ยวไปแปลงกันเลยครับ เราจะต้อง เรียกหูนะครับฮือฮือจับกับ ไอ้ลูกมะกอมตัวนี้ นี่อันนี้พอดีครับเนี่ยเข้าได้พอดีเลย แล้วก็ มีดผ้าต้องคมๆหน่อยนะครับ <laughs> อันเพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันจะแตก ครับส่วนไม่ไม่แกนมันเขาต้องใจไม่ไม่หนาหนาไม่ตันหน่อยนะครับ ต้องมาเหลา เหลาเผื่อเฮ้อพอดีกับหูรู้ครับนี่ ร้อย ไอ้ตรงนี้ดามจับมันของมันเนี่ยต้อง กลับกลับหน่อยครับ ผมมาเหลาแต่งอีกทีหนึ่ง ลองมาสุกดู เนี่ยกลับครับกลับมันกระเหลาครับ มีดผ้าต้องคงผมหน่อยนะครับ <laughs> เผื่อเพื่อไม่มันแตก ทำแบบนี้แล้วกึดสมัยตอนเป็นละอ่อนครับ เพราะว่าละอ่อน ละอ่อนไอ้ แต่ก่อนนี่คือเขาจะเล่นตำไห้ตำสวนเนาะ <laughs> ไม่ได้เล่นแต่ตำบ้าน นี่ทำแบบนี้ครับ นี่ พอดีแล้วครับ นี่เขาวิธีการ เตะนะครับเขาจะเฮ้อ เฮ้อไอ้แกนตัวเนี้ย ไอ้แกนตัวเนี้ยลุดลุดจาก จากตัวไม้เนี่ยครับมาสักนิดหนึ่ง ครึ่งนิ้วนี่ครับประมาณนี้ เราจะมาลองกันพอ จะดีกว่านอ ครับ ใส่ลูกแรกเข้าไปครับ อ่าใส่ไปก่อน ตามด้วยลูกสองครับต้องเอาเหลียก เหลียกไอ้หูที่มัน ไอ้กับกับหน่อยเนอะลูกลูกลูกของมันเนี่ย กับหน่อยยิงพอครับ โอ้โหสุดยอดครับ นี่ ครับนำไปเลยปุ๊บ ฟังเสียงครับ โอ้นี่ครับสุดยอด ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับของทบผม ก็เป็นของเล่นของยุค สมัยเป็นละอ่อนเดี๋ยวมาลองยิงพอนอ ครับ นี่หูก็ต้องเอาจับปลูกนะครับกับกับหน่อยฟิตฟิตหน่อยเดี๋ยว ยิงพอครับ ร้อนเดี๋ยวนี้ผมมีแผลเล่นกันละ นี่สมัยตอนไปร้อนนี่เอายิงกันเลยนะครับ หวนออกเลยครับ เสียงจะดังจะเบา ก็อยู่ที่ว่า ลูกมะกอมตัวนี้นะครับ ถ้ามันแห้งอัดหนักๆกับกับเสียงก็จะดังเพราะว่ามันเกิดแรงอัด แต่ถ้ามันหลวมๆก็เสียงจะเบา ครับ ใส่ลูกไปแบบนี้ครับ กดเข้าไปปุ๊บนี่ กลับหน่อย เอาสู้รบกันได้ นี่หวนออกเลยครับ ที่จริงใจมาฮัดก็ได้นะครับมาฮัดนี่จะอยู่ต่ำลำธารต่ำน้ำตา แต่มันเก่ามันจะสูงเอาหยากฉะนั้นก็ ใจมากอมเนี่ยดีสุดละแต่แต่เราต้องเรียก หูมันจับจับจับหน่อย นี่แหละครับของเล่นยุค เก้าสิบ ยุคสมัยเป็นละอ่อนซึ่งอาจจะถูกลืมไปแล้วนะเพราะมันละอ่อนเดี๋ยวนี้มันบ่ได้เข้าให้เข้าสวนละ มันก็อันนี้ผมทำให้เป็นตัวอย่างครับ ทำให้ ดู ว่าในยุคยุคแต่ในยุครุ่นเฮาเป็นละอ่อนเนี่ย เฮาเล่นไอ้ตัวนี้ <laughs> ก็ขอบคุณติดตามรับชมครับผม ขอบคุณสวัสดีครับ